เรามาทบทวนความทรงจำหรือความเข้าใจกันหน่อยแล้วกัน ถ้าผมมองจากตรงนี้ Uncertainty Budget ตัวนี้ ตอบผมหน่อยสิครับว่า Uncertainty Budget นี้มี Type A กี่ตัว Type B กี่ตัว อ่า ใครบอกตัวเดียวยกมือ อ่า ตัวเดียวนะ มั่นใจ ทุกคนดูไว้นะ กลุ่มนั้นบอกว่า Type A มีตัวเดียว ตัวไหน อ่า ถ้าบอกตัวเดียวคือตัวไหนต้องบอกด้วย ตัวเดียวอ่ะ ถูกแล้ว ตัวนี้ครับ ตัวนี้คือตัวเดียวที่เป็น Type A ที่เหลือคือ Type B สังเกตจากอะไรครับ ตัวอะไรที่จะเป็นตัวตัดสินเลยระหว่าง Type A กับ Type B ค่านี้ใช่ไหม เขาเรียกว่า degree of freedom ใช่ไหมบอกไปแล้วว่ามันชื่อเขาเรียกว่า degree of freedom นะ degree of freedom จะเป็นตัวตัดสินเลยว่ามันคือ type A หรือ type B เพราะ degree of freedom ของ type B คือ infinity ในขณะที่ degree of freedom ของ type A คือ n ลบหนึ่งอ่าถามต่อแสดงว่าผมทำการวัดกี่ครั้ง ห้า ครั้ง เพราะ n ลบหนึ่งเท่ากับ สี่ เพราะนั้น n ก็เท่ากับ ห้า ทีนี้มี sensitivity coefficient ไหมครับ การวัดเนี่ยมี sensitivity coefficient ไหม มีกี่ตัว ตัวเดียวเท่าไหร่ สองจุดห้า พี พี เอ็ม ต่อองศาเซลเซียสอ่ะแสดงว่าในห้องนี้นี่เข้าใจ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ uncertainty budget เนาะที่เราจะมาใส่ ซึ่ง uncertainty budget อ่ะมันจะอธิบายหมดแหละ อย่างอันเนี้ยมันก็จะบอกเราเลยว่า standard ที่เราใช้มันคืออะไรเนาะ เราทำการสอบเทียบแบบไหนยังไงเนาะ แล้วก็เรามีค่าที่ divisor ตัวนี้มันจะเป็นบอกอะไรครับ divisor ตัวนี้มันจะบอกว่าแสดงว่าไอ้ตัวเนี้ยตัว calibrator ของเราตัวเนี้ยนะ มันตัว standard resistor ตัวเนี้ยที่เรามาใช้เนี่ยนะครับ ถูกสอบเทียบมานะครับ ที่ระดับความเชื่อมั่น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ K เท่ากับ สอง ใช่ไหมครับ อ่า เอ้ยไม่ใช่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ขออภัย โอ้ย ขอบคุณมากเลย แสดงว่าตั้งใจฟัง ผมแกล้งพูดให้ผิดไปงั้นแหละ เพื่อให้ทักนะ อ่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือจะเป็นในเรื่องของตัว เราก็จะถามไม่รู้ว่าเออ standard เราเนี่ยมายังไงเนาะ แต่ละตัวก็อันนี้ก็อย่างที่บอกอ่ะ มันก็คือเป็นกระจายในแบบ rectangular เนาะ พอกระจายแบบ rectangular ปุ๊บ ตัว divisor มันก็จะเป็น square root สามเนาะ อืม แล้วก็ อีกอันหนึ่งก็อ่ะเอามารวมกันก็เป็น combined uncertainty ได้เท่านี้ K เท่ากับสองเพราะฉะนั้นเวลาเรารายงานผลเราก็รายงานว่าโอ้มันมีค่าเท่าไหร่นะครับที่ uncertainty ศูนย์จุดแปดเก้า พี พี เอ็ม นะครับระดับความเชื่อมั่น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้คือเรารายงานอยู่ในรูปแบบนี้ก็ได้นะครับหรือนะครับอ่ะ ถ้าสมมุติว่าใน budget เราอ่ะมันมีทั้ง relative มันมีทั้ง absolute นะครับก็ให้เรารวมกันตรงไหนที่รวมเป็น relative ได้ก็เป็น relative อันไหนที่เป็น absolute ได้ก็รวม absolute แล้วอย่างเห็นไหมครับตัวนี้เวลาเขารายงานผลเนี่ยเขาก็จะราย มันมีค่าเท่านี้นะครับบวกด้วยเท่านี้อันนี้ก็คือค่า absolute อันนี้ก็คือค่า relative นะครับ ก็คือต้องเอาค่านี้ไปคูณกับ สิบเอ็ด พี พี เอ็ม นะครับอันนี้ก็คือเป็นการรายงานผลเพราะฉะนั้นมันสามารถรายงานได้ทั้งแบบเป็นหน่วยเดียวไปเลย absolute ไปเลยหรือเป็นทั้ง absolute เป็นทั้ง relative รวมกันก็ได้นะครับมันขึ้นอยู่กับระบบของเรานะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับในการที่เราจะรายงานผลการสอบเทียบนะครับในการที่เราจะรายงานผลการสอบเทียบนะครับเราก็จะรายงานว่าโอเคเราจะรายงานอยู่ในรูป y บวกลบด้วย u นะครับเมื่อ u ก็คือค่า uncertainty ของเรานะครับ u ตัวนี้ก็คือค่า expanded uncertainty นะครับทีนี้นะครับสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกตรงนี้เลยก็คือว่าไอ้ตัวเลข เวลาเรารายงานผลน่ะ มันควรจะเป็นตัวเลขที่สะท้อนให้เห็นถึงความสามารถในการวัดของระบบเรา นะครับยกตัวอย่างเช่น นะครับถ้าสมมุติว่า ยู ยู ซี เราอะ มีความละเอียดอยู่แค่ ศูนย์จุดหนึ่ง องศาเซลเซียส คุณจำเป็นไหมครับที่จะต้องรายงานค่าสมมุติค่าแก้หรืออะไรเงี้ยคุณจะต้องรายงานไปจนถึง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ ไปจนถึง สามสี่ หลักอะไรเงี้ยจำเป็นไหม ไม่จำเป็น เพราะอะไรครับเพราะมันไม่ได้สะท้อนถึง ถึงความสามารถในการวัดนั้นจริงๆอ่ะใช่ปะเพราะสุดท้ายมันก็กลายเป็นมันก็มองไม่เห็นนะเครื่องมือมันก็มองไม่เห็นนะ ใช่ป่ะครับเพราะนั้นอันเนี้ยก็ฝากไว้นิดหนึ่งเพราะเคยเห็นบางที่อ่ะโหมจะรายงานมาเยอะอะไรขนาดนั้น ใช่ไหมทั้งที่ในจริงอ่ะหลัก digit หรืออะไรที่มันมันจะต้องเอาไปใช้มันนิดเดียว นะครับอ่านั้นก็ฝากไว้ด้วยนะครับอ่า เพราะนั้นอ่าอันนี้นะครับก็ จะสรุปนะครับขั้นตอนแล้วกันนะครับว่า ขั้นตอนเวลาที่เราจะมาทำการหาค่า uncertainty นะครับเราจะต้องทำอย่างไรบ้างนะครับอ่าเวลาเราจะหาค่า uncertainty นะครับ อันดับแรกเลยนะครับเราก็คงต้องเริ่มเริ่มต้นจากการที่ เราต้องหามาให้ได้ก่อนว่า uncertainty ของเราเนี่ยนะครับ มันประกอบด้วยองค์ประกอบอะไรบ้าง ซึ่งวิธีที่ง่ายที่สุดเลยคือเราก็ต้องทำการเขียน math model นะครับ math model มาว่า uncertainty ของเราเนี่ยมันประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ ก็ต้องหามาทุกองค์ประกอบ อย่างเช่น ถ้าเป็นทางด้านอุณหภูมิอย่างเงี้ย หลักๆ เลยถ้าเป็น uncertainty ทางด้านอุณหภูมิเนี่ยจะประกอบด้วยอะไรบ้างครับ หนึ่งเลยคือ ตัวเครื่องมือ ใช่ไหมคือตัว ยู ยู ซี ที่เราทำการวัดถูกต้องไหม แล้วตัวแรก สองคืออะไรครับ Standard ใช่ไหมครับ Standard และ สาม คืออะไรครับ แหล่งกำเนิดอุณหภูมิ เนี่ยในทางอุณหภูมินะไม่ว่าจะเป็น contact หรือ non contact thermometer นะ มันจะประกอบด้วย ส่วนประกอบประมาณนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าง standard มีค่า uncertainty อะไรบ้างครับ ของ standard อันดับแรกเลยก็คือ standard ตัวนี้ถูกส่งไปสอบเทียบไหม ถ้าถูกส่งไปสอบเทียบมันก็ต้องมาพร้อมกับค่า uncertainty จากใบ cert ถูกต้องไหม อ่า อันนี้ก็ต้องมีละ standard ตัวนี้มีค่า drift ไหม ซึ่งเราจะเอา drift เนี่ย มาเป็นตัวหนึ่งใน uncertainty budget เรานะครับ แล้วเราต้องเอาโดยส่วนใหญ่อะเราก็จะเอาค่า drift เนี่ยไปใช้เราจะทำไปใช้ทำอะไรครับ control chart ใช่ปะ เครื่องมือเราเรา ที่สำคัญเราควรจะทำ control chart ไปด้วยนะครับ เพื่อดูดูลักษณะการ drift ของมันอะ ว่ามันเริ่มจะเลยขอบเขตหรือยัง หรือการ drift ของมันเป็นในลักษณะยังไง นะครับ อันนี้ผมก็แนะนำเลยว่าใครที่ส่งเครื่องมือไปสอบเทียบแล้วนะครับ ได้เครื่องมือกลับมานะครับ เครื่องมือเนี่ยควรจะทำ control chart ไว้ด้วย ว่าค่าของเครื่องมือเรายังเป็นอยู่ในนี้ไหมนะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันก็อาจจะ เข้าไปสู่ในเรื่องของเขาเรียกอะไรของ ของการทวนสอบเครื่องมือ หรือการทวนสอบผลการสอบเทียบนะ ซึ่งอันเนี้ย ผมเคยทำ Facebook Live ไปแล้วก็เข้าไปดูได้ เราก็ต้องหามาก่อนว่า uncertainty เนี่ยมันจะประกอบด้วยตัวอะไรบ้าง Standard ยู ยู ซี แล้วก็ตัว temp source หรืออะไรเงี้ยเราก็เขียนเป็น พอเราได้ math model ปุ๊บใช่ไหมครับ เราก็ต้องมาแยกแยะว่า ไอ้ uncertainty ในแต่ละ component เนี่ยมันเป็น type A นะครับ หรือมันเป็น type B นะครับทีนี้ถ้ามันเป็น type A เราก็จะไปหาโดยการหาอะไรครับ หา repeatability ใช่ไหมครับ หา repeatability แล้วเอาค่า repeatability ของมัน จริงๆ มันก็คือ standard deviation นั่นแหละ ถูกต้องปะไปหาค่า standard deviation แล้วเอาค่า standard deviation ตัวนี้ไปหารด้วย square root n นั่นเองนะครับ เราก็จะได้ค่า uncertainty type A ส่วนที่เหลือก็จะเป็น type B ซึ่ง type B เราหาจากอะไรก็ต้องไปดูว่ามัน component อะไร ถ้าเป็นเรื่องของ uniformity ก็เอาไปหาร square root สาม stability ก็หาร square root สามเนาะ เพราะมันมีการกระจายเป็นแบบ สี่เหลี่ยมผืนผ้าอะไรประมาณนี้นะครับ เป็นพวก short term stability อะไรเงี้ย ก็เอาไปหาร square root สามนะครับ อะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นอันนี้ครับมันก็จะเป็นในส่วนที่เราต้องแยกแยะว่าเป็น type A type B เราจะได้จัดการมันถูก พอเราจัดการ type A type B เสร็จ เราเอามันมาทำไมครับ เอามันมารวมกัน ตอนเรามารวมกันเนี่ยเราก็ต้องมาดูว่าไอ้ component ทั้งหมดเนี่ย มันเป็นแบบ correlated หรือ uncorrelated ใช่ไหมครับ ถ้ามันเป็นแบบ correlated เราก็บวกกันโดยตรงเลย แต่ถ้ามันเป็น uncorrelated เนี่ย เราก็รวมกันโดย root sum square ก็คือเอาแต่ละ component ไปยกกำลังสองก่อนแล้วบวกกันแล้วถึงถอด square root ออกมานะครับ ถ้าสูตรใน Excel ก็คือ S Q R T ใช่ไหมคือ square root แล้วก็ใส่วงเล็บแล้วก็จำนวนใช่ไหมแล้วก็ถอดออกมา อ่า โอเคนะ เพราะนั้น อย่าลืมนะ ยุคนี้เรามีสิ่งที่เรียกว่า Excel นะที่จะช่วยเราได้นะครับ จริงๆ ไม่ใช่เฉพาะ Excel นะ มันก็จะมีพวกโปรแกรมของพวก Google หรืออะไรที่มันทำออกมาคล้ายๆกันเลย คล้าย Excel คล้าย Word เลยก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ เปิดหน้าตามาแทบจะคล้ายกันนะครับ อ่า ก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันนะครับ อ่า อ่า เพราะฉะนั้นพอเรารวมเสร็จนะครับ อ่า เราก็ได้ combined uncertainty เนาะ พอได้ combined uncertainty เราก็เอาไปหาค่า effective degree of freedom พอเราหาค่า effective degree of freedom ออกมานะครับ เราก็เอาค่า effective degree of freedom ของเราเนี่ยไปเปิดตาราง นะครับ ไปเปิดตาราง ไปเปิดตารางปุ๊บ ถ้า effective degree of freedom ของเราเนี่ยมีค่าเกิน สองร้อย นะครับ เราก็ตีว่ามันคือค่า infinity ทีนี้พอถ้าเป็นเป็นค่า infinity ปุ๊บเนี่ยนะครับ ค่า k ของเราเนี่ยนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง ที่ระดับความเชื่อมั่น หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ k เท่ากับ สอง ที่ระดับความเชื่อมั่น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์และ k เท่ากับ สาม ที่ระดับความเชื่อมั่น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของ หาค่า k มา เอาค่า k มาทำไงครับ มาคูณกับตัว combined uncertainty จะได้สิ่งที่เรียกว่า expanded uncertainty ซึ่ง expanded uncertainty ตัวนี้ครับ คือสิ่งที่เราจะรายงานค่ามันออกไป นะครับ เราจะรายงานค่าออกไปว่า expanded ว่า uncertainty ของเรามีค่าเท่าไหร่ เพราะอะไรครับ เพราะ expanded uncertainty ที่เรารายงานค่าออกไปเนี่ย มันจะเป็นค่าความไม่แน่นอนที่มาพร้อมกับระดับความเชื่อมั่น นะครับ เช่น uncertainty เท่ากับ ศูนย์จุดห้า องศาเซลเซียสที่ระดับความเชื่อมั่น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นั่นหมายความว่าไงครับ นั่นหมายความว่าถ้าคุณเอาเครื่องมือนี้ไปใช้งาน นะครับ เครื่องมือนี้ต้องมีค่าความผิดพลาดหรือบวกลบ uncertainty เนี่ยไม่เกิน ศูนย์จุดห้า องศาเซลเซียสในการวัด หนึ่งร้อย ครั้งผิดได้ tolerance หรือว่าผิดออกไปจากนี้ได้ไม่เกิน ห้า ครั้งนะครับ นั่นก็คือความมั่นใจ เพราะนั้นเวลาเราบอกค่า uncertainty เราต้องบอกไปด้วยความมั่นใจด้วยว่าเรามีความมั่นใจเท่าไหร่นะครับอ่ะหลังจากนั้นเราก็รายงานผลนะครับในรูปแบบนี้ นะครับ โอเค